รถมือสองคุณภาพดีเกรดพรีเมียมต้องจุฑาภัณฑ์ออโต้ที่นี้ที่เดียวเปิดมานานมากกว่า 10 ปีค่ะ
TOYOTA REVO ปี 2015 เกียร์ออโต้ สภาพเท่าป้ายแดงแต่ราคาหันครึ่ง แม็กเดิมจากศูนย์
ทัศนวิสัยบนถนน กว้าง เกียร์ออโต้ ไมล์อยู่ที่ 74,177 กิโลเมตร
เครดิตดี ฟรีดาวน์แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ไม่มีเครดิตก็ออกได้ ค่างวดเริ่มต้นที่ 9,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ